แล้วก็อันดับแรกเรามาถึงก็ต้องหยิบบัตรคิวก่อนนะเอามาลองกัน เราเริ่มจากตัวบัวลอยก่อนนะครับผมลอง ใครชอบเยอะก็ราดเยอะชอบน้อยก็ราดน้อยหวานกำลังดีมันไม่หวานเกินนะโอ้โห ร้อน สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วพี่หนวด KanKin นะฮะแล้ววันนี้ครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยไปตะลุยของหวานร้านเด็ดพิกัดโต้รุ่งกาญจนบุรี เราไม่ได้มาธรรมดาเพราะเรามีผู้สนับสนุนใจดีนะครับในวันนี้นั่นก็คือ ชานมไข่มุกโอชะซัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านนี้เป็นร้านเครปนะครับผมก็เป็นน่ารักน่ารักสีชมพูแต่งโดยรถโฟล์กนะฮะก็บอกว่าร้านนี้จุดเด่นเนี่ยคือตัวแป้งเขาที่จะอร่อยมากครับลูกค้าเนี่ยติดมากครับผมเปิดมาแล้ว6 ปีนะครับผมแล้วก็มีไส้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยใจสาวๆแน่นอนเอาเป็นหน้าพิซซ่าอันหนึ่งครับ โอ้นี่มาแล้วนะครับลอง อร่อย สีโคตรยืดอ่ะสำหรับใครที่จะมากินร้านนี้นะครับผมก็เปิด 4:30 นปิดประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมร้านพิกัดอยู่ตรงข้ามกับบขส.กาญจนบุรีด้วยละกันครับผมแล้วร้านต่อไปครับผมก็คือนี่เลยร้านตาชาติข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะร้านนี้บอกว่าเขาเปิดมาแล้วกว่า10 ปีนะครับผมจุดเด่นของเราเลยคือนี่ครับตัวข้าวเหนียวนะฮะหอมอร่อยกรอบนะครับผมแล้วก็กินคู่กับมะม่วงน้ำดอกไม้ครับผมแล้วก็จะมีมะม่วงอกล่องด้วยแต่ว่าจะมีตามฤดูกาลนะครับผมไม่ได้มีตลอดนะฮะเราก็ได้มาแล้วนะครับหมูหน้าตาน่ากินมากความชอบนะครับผมใครชอบเยอะก็ราดเยอะชอบน้อยก็ราดน้อยนะฮะ อร่อยจริงครับผมหอมตัวกะทิข้าวเหนียวนะครับผมแล้วก็หวานกำลังดีมันไม่หวานเกินนะแล้วตัวมะม่วงเนี่ยเข้ามาตัดโอ้โห ร้านตาชาติข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผมก็จะเปิด 4 โมงเย็นครับผมปิดประมาณถ้าปกติเราจะปิด 5 ทุ่มแต่ช่วงนี้จะมีโควิดอยู่ก็จะปิด 3 ทุ่มนะครับพิกัดก็หน้าร้านฮอนด้า แล้วร้านต่อไปนะครับผมก็คือร้านโตเกียวเนยนมเจ้าแรกโต้รุ่งกาญจนบุรีนี่แล้วก็อันดับแรกเรามาถึงก็ต้องหยิบบัตรคิวก่อนนะ เราได้บัตรคิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปสั่งก่อนนะครับชุดเล็ก20 บาทชุดใหญ่30 บาทนะแล้วระหว่างที่เรารอคิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับชานมไข่มุกพร้อมดื่มโอชะซังกันดีกว่าเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าอันดับแรกครับผมต้องเขย่าก่อนนะครับ มันอร่อยแล้วที่ชอบอ่ะคือมันไม่หวานมากกำลังดีเลยอ่ะผู้ชายให้กินได้และที่สำคัญครับผมข้างในมีไข่มุกบุกด้วยครับผมที่สำคัญครับผมมาในแบบกระป๋องด้วยแล้วกันนะพร้อมดื่มทานง่ายนะครับผมลองดู เรามาชิมกันดีกว่าเอามาลองกัน หวานหอมอร่อยมากส่วนร้านนี้ก็จะเปิด4 โมงเย็นครับผมปิดประมาณ3 ทุ่มนะฮะพิกัดก็ตั้งอยู่นี่เลยหน้าร้านอักษรพันธ์นะครับผมลองมาชิมกันได้ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปดีกว่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านบัวลอยไข่หวาน@บขส.กาญจนบุรีนะครับร้านนี้ต้องบอกว่าเขาเปิดมาแล้ว8 ปีนะครับผมจุดเด่นเนี่ยก็คือน้ำกะทิที่จะมีความหอมกลมกล่อมนะฮะเดี๋ยวเราลองมาสั่งกินกันดูดีกว่า เป็นบัวลอยใส่ไข่ใส่ทุกอย่างนี่เราเริ่มจากตัวบัวลอยก่อนนะครับผม นี่ไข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 ่สำหรับร้านนี้นะครับผมก็เปิดประมาณ5 โมงครึ่งครับผมปิด3 ทุ่มนะครับพิกัดนะครับผมจะอยู่ข้างๆบขส.เลยติดกับร้านขนมจีนบ้านโป่งนะครับ แล้วตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่ที่ร้านสุดท้ายนะฮะกับร้านราชาน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหวยครับผมสำหรับร้านนี้ครับผมก็ขายมาแล้วนะ30 กว่าปีด้วยกันครับผมโดยพี่เขาเนี่ยเป็นรุ่นที่2แล้วเอาน้ำเต้าหู้ครับแล้วก็ซาลาเปาหวานแล้วก็ปาท่องโก๋ด้วยครับ
445จ้า
ครับขอบคุณครับนี่วินเทจมากเลย ได้มาแล้วครับผมเป็นน้ำเต้าหู้ครับผมกับซาลาเปาหวานนะครับแล้วก็ปาท่องโก๋ครับผม กรอบ โอ้โห ร้อน อร่อยครับไม่หวานมากครับกำลังดีเลยสำหรับร้านนี้ครับผมก็เปิด5 โมงนะครับผมแล้วก็ปิด3 ทุ่มนะใครที่จะมาร้านนี้พิกัดตั้งอยู่บริเวณเยื้องๆหน้าบขส.ด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้ที่เราพาเพื่อนๆไปตะลุยของหวานร้านเด็ดพิกัดโต้รุ่งกาญจนบุรีนะครับผมร้านไหนถูกใจและอยากลองมาชิมเนี่ยตามกันมาได้ด้วยแล้วกันนะแล้วยังมีอีกหลายๆร้านวันนี้ที่เรายังไม่ได้ไปถ่ายกันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่นะครับผมที่ชื่นชอบนะผมอยากจะลองชิมชานมไข่มุกพร้อมดื่มโอชาซังอย่างนี้นะฮะก็มี2รสชาติด้วยแล้วกันนะครับผมมีทั้งแบบรสชาติ original หวานปกติกับรสชาติที่มันเป็นสูตรหวานน้อยด้วยแล้วกันนะฮะกระป๋องละ 25 บาทแต่รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ชานมไข่มุกราคาแพงๆเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเนี่ยก็หาซื้อได้ที่ Lotus Express Top Foodland Makro แล้วก็ช็อปออนไลน์ที่ Shopee นะครับผมพี่หน่อยก็ต้องลาไปก่อนด้วยกันครับผมอันนี้อร่อยแน่นอนสวัสดีครับ